สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ ในคำถามที่ว่าอะไรคือสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณค่ะ กติกาค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Pentacles และอีกใบหนึ่งค่ะ เป็น Three of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณจะมีความมั่นคง มีความมั่งคั่งมากขึ้นค่ะ จะมีโอกาสในการวางแผนในระยะไกลนะคะ มองไปในระยะไกลได้ มีโอกาสมีเงินก้อนนะคะ ได้ทรัพย์สินนะคะ เป็นก้อนใหญ่นะคะ หรือว่าคนในครอบครัวจะมีการได้รับมรดกนะคะ ได้รับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ย มีโอกาสได้มาเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Cups Seven of Pentacles และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Nine of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยนะคะ เขาอาจจะแบบคนรักหยิบยื่นของขวัญของฝากอะไรให้คุณนะคะ หรือว่าในมุมนึงค่ะ คุณเองถ้าใครรอคอยการมีลูกมีบุตรอยู่นะคะ มีโอกาสมาได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง มีโอกาสดีๆยื่นเข้ามาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ The World Five of Cups และสุดท้ายนะคะเป็น The Hierophant ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอเรื่องที่ดีขึ้นได้นะคะ ตัวของ Five of Cups ขึ้นมานั้นบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะเจอเรื่องร้ายมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ คุณจะเอาเรื่องร้ายของคุณเนี่ยกลับกลายนะคะ พลิกร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ The Hierophant ขึ้นมาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ท่านเมตตานะคะ ชี้นำแนวทางที่ดีคุณจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณนะคะ และพัฒนาก้าวต่อไปในอนาคตได้ค่ะ มีโอกาสเรียนรู้เติบโตได้ แล้วก็ move on จากเรื่องเก่าๆได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ